ทุกคนครับ ดูนี่ และคุณตัวที่หนึ่ง ตัวที่สอง ตัวที่สาม ตัวที่สี่โอ้ยเฮียและคุณเต็มไปหมดเลย ถ้าดูตรงฝั่งขวานี่นะ ผมมีและคุณทุกตัวเลยประมาณหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าตัว ผมใส่ได้แค่ห้าตัวนะครับ ใครที่อยากได้และคุณแบบนี้สามารถไปซื้อได้ที่เว็บ San KunG Shop นะครับทุกคนขายในราคาย่อมเยาย่อมเยาผมมั่นใจว่าผมขายถูกกว่าร้านอื่นแน่นอนนะครับน้องๆ
นะ sankung
ทุกคนต้องรีบซื้อนะครับ ไม่งั้นทุกคนก็รอไปก่อน เพราะว่าถ้ามีสัตว์เลี้ยงตัวใหม่มาเนี่ยไอตัวนี้เนี่ยมันจะโดนลด drop แน่นอน ทุกคนก็รู้อยู่คนไทยแม่งชอบฉวยโอกาส
ผมว่าไม่เพราะมันอันนี้ไงพี่มันก็จะ
ลดเหมือนเดิม มันจะลดเหมือนเดิม ไม่อ่ะ มันจะลดไอ้โง่
โอ้โหเอ๊ะอะไรแบบแบบ
มีอาจจะมีสัตว์ตัวอื่นแบบว่าปลูกสวนให้เราฟรีๆอะไรเงี้ยเฮ้ยอันนี้อะไรวะเนี่ยโอ้ยได้รู้ว่า
โอ้ย ต่อไง
มันบอกว่าทุกๆสิบสี่นาทีเนี่ย
เย้
สิบสี่เกือบสิบห้านาทีอะครับทุกคน ตอนนี้ผมน่าจะมา on เซิร์ฟได้ประมาณสองนาทีสามนาทีละ เรามาดูว่ามันจะขโมยผลร้านอินโดทุยมันจะขโมยผลสวนได้อินโดยังไง
ฮะ
ใครอยากให้ผมทำและคูณสิบตัว คอมเมนต์มา มันจะขโมยผลที่ไม่ล็อกใช่ไหม
คนไหนก็ได้พี่
ฮะ ล็อกมันก็ขโมยได้อย่างนี้เหรอ
น่าจะ น่าจะใช่
โอ้ my god
ไม่ไม่มั่นใจนะ
แม่งก็จะโกงโพด ตอนนี้ผมมีตังค์อยู่ยี่สิบหกล้านนะครับ เอ้ย
พี่มาพี่มาดูส่วนผมดิ
ทำไมอ่ะ ปลูกมั่วมึงอ่ะ ดูต้นอะไรก็ไม่รู้แม่งรกลุงลัง
ไม่มั่วครับไม่มั่วพี่เข้าไปพี่ก็จะเห็นเนี่ยกินพื้นที่
อะไรมันคืออะไร
กล้วยทอง
แค่เนี้ย
เอ๊ะ
อะไร
เอ๊ะคุณตัวไหนมัน ไม่ใช่แล้วคุณละ
และคุณตัวไหน
เอ้ย
และคุณตัวไหน เออ สมมุติว่าผ่านไปสิบสี่นาทีแสดงว่าและคุณทั้งห้าตัวของพี่นี่ต้องไปขโมยผลสวนอินโดเหรอ
เอ้ย
เฮ้ยเฮ้ยมันไปแล้ว
อ่ะ อ่ะอ่ะอ่ะ
มันไปแล้ว มันไปแล้ว
อ่ะ
ไอ้อินโดยาวและคุณกู ดูมันดูจะขโมยอะไรเนี่ยดูสิมันเราจะเห็นมันถือผลไหม
ขโมยอะไรมาวะ เฮ้ย
ไหนอินโดรู้ได้ไงอ่ะ
เอามะพร้าวเอง
อ๋อเนี่ยมันขโมยไม้พี่อย่างงี้เหรอ
มะพร้าวเองมะพร้าว เฮ้ย เฮ้ย
ไอ้เหี้ยสายขโมย <laughs> มาอีกแล้ว ตัวใหญ่เลย <laughs> อินโดโดนเกลียนไอ้เหี้ย
โอ้เธอหวานเจี๊ยบ
ไปขโมยรัวๆเลยสองตัวเดี๋ยวเหลืออีกนะครับ ทุกคนเดี๋ยวมาดูว่ามันจะขโมยอะไรไหมผม
ผมรอเห่าเลย
<laughs> มึงเห่าไปก็ไม่มีผลนี่แล้วมีอะไรกันและคูณได้ไม่มีเลยเหรอ
ไม่มีมั้ง
โอ้ขี้โกงจัดเฮ้ยมาอีกแล้วอินโด เอ้ยเอ๊ะใช่หรือเปล่าวะใช่หรือเปล่าอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋อ
มันเดินออกมาดูลาดเราเฉย
อ๋อ
เดินออกมาดูลาดเราเฉย
ผมก็ดูลาดเรานะ
และคุณนี่ก็คือความสามารถคืออะไร หาสมบัติแล้วก็ขโมยเหรอโอ้ย
บอกกี้ขโมย
เฮ้ยเฮ้ยตัวนี้จะไปหรือเปล่าวะมันเดินออกมาข้างหน้าอย่างนี้เนี่ย
ไม่ใช่หรอกมั้ง
ใช่หรือเปล่าไม่ใช่ไม่ใช่ยังไม่ไปยังไม่ไป มันจะขโมยแค่หนึ่งส่วนใช่ไหม
หนึ่งอย่างไม่ใช่เหรอ
หนึ่งอย่างไม่สมมุติว่าเราไปอยู่เซิร์ฟรวมอ่ะมันมีหลายมันมีหลายหลายส่วนนะมันจะขโมยส่วนไหนหรือว่าสุ่มเอา
<chuckles> สุ่มมันสุ่ม
อ๋อแม่งนึกว่าเล็งได้และคุณก็ขยันดีนะครับทุกคนชีวิตชิวๆของ sankung มีและคุณไว้ขโมยสวนข้างบ้าน
โหแต่ผมไม่ข้างบ้านนะ
เฮ้ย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 มันไปอีกแล้ว <laughs> มันขโมยอะไรไป
โอ้มะเขือเทศ เอ๊ะอะไรวะ
มะเขือเทศอินโดรอเลยเดี๋ยวมันไปอีก
อืมไม่มีใครกินเลย
ก็คือมันไม่มีวิธีแก้เลยเหรอไม่มีวิธีรับมือเลยเหรอ
ไม่รู้พี่ไม่มั่นใจ
แม่งเอ้ยผลไม้เต็มตัวเลยกู พอดีว่าไปขโมยของหมาเออไม่ไม่ใช่ไปขโมยของเกย์เออ
ฮะ
ไปขโมยของคนอื่นมาครับแบบ
นะ
แบบไม่ต้องทำอะไรเลยผมแค่มาออนแล้วก็ได้ผลไม้อ่ะเออมันไปแล้วโอ้โหตัวใหญ่โอ้โห
โอ้โอ้โอ้ โอ้ โอ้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 
<laughs> โอ้ตัวยังใหญ่อ่ะ สมมุติว่ามันมันยกมาทั้งต้นไม้เลยทำไงนี่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันเอาอะไรมาวะน่ะ
ขโมยอะไรวะ กล้วยหรือเปล่า
ใช่หรอ
เออกล้วย
บานาน่าไอ้เหี้ยได้กล้วยเล็กมา ไปขโมยมาอีกไป นายทำดีมากกลับไปแดกผลไม้ที่บ้านซะไอ้ละคูณ ตัวอย่างใหญ่อ่ะ เหลืออีกตัวหนึ่งนะไอ้โดนเหลืออีกตัวหนึ่ง ผมมีและคูณเล็กสองตัวและคูณใหญ่สามตัว อยากได้นกฮูกว่ะอู้แต่ละคูณนี่คือดีสุดแล้วนี่ว่ะ นกฮูกช่วยอะไรอินโด
ไม่รู้เพิ่มเมลมั้ง
นกฮูกเพิ่มเวลส่วนและคูณก็ ขโมย ถ้าแม่งมีและคูณสิบตัวนี่กูโอ้โหแม่งปวดหัว
ดี ดีนะผมผมผมเก็บต้นหนึ่งบีมาละ
ดีแล้วน้อง อินโดสมมติว่ามีและคูณสิบตัวจะเป็นยังไงวะ
เนี่ย ไม่รู้อ่ะพี่ผมให้
ไหนไม่ได้วะน้องผลไม้พี่เต็มละ ก็คือถ้าพี่กดขายนี่คือ
หรอ
สัตว์เลี้ยงตัวอื่นพี่จะไม่ไม่หายไปใช่ไหมมันก็จะออกแค่ผล
ไม่หายไม่หายใช่
ถ้าจะขายสัตว์เลี้ยงต้องถือสัตว์เลี้ยง
ใช่
อุ้ยได้มาสามสิบแปดล้าน
อ่ะพี่ผมให้ เอ๊ะผิดอันผิดอัน มาแลกกันเปล่า
ฮะแลกกับแมลงปอเนี่ยนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เอ้ยอย่าดิโอ้
เอ้ยมาแล้ว
อย่า
ไปขโมย <laughs> ขโมยขโมย
แม่งขโมยแต่ของ
เอาอะไรมาวะเนี่ย บานาน่าอีกแล้วแม่งขโมยแต่กล้วย
กู ขโมยแต่ของผมอ่ะพี่แม่งใจร้ายชิบหายแล้วคุณเนี่ย
ไอ้เรามึงดูขโมยกล้วยเล็กกูจัด
พี่ โอ้แม่ง มีแต่ขโมยของกูมีขโมยของคนอื่นบ้างเหอะที่ไม่ใช่ของกูเนี่ยโอ้โหแม่งขโมยของคนอื่นบ้าง ลืมไปกูอยู่เซิร์ฟคนเดียวนี่หว่ากับพี่ซันเนี่ย
มึงอยู่กับกูในเซิร์ฟสองคนเนี่ยไอ้เหี้ยก็คือแบบสมมติว่าเข้าไป
มีคนอื่นมาเล่นด้วย
on ทิ้งไว้ในเซิร์ฟรวมนี่ก็คือจะได้ผลแบบฟรีๆมาแบบไม่ต้องปลูกแบบไม่ต้องทำงานใช่ไหม
ใช่ครับ
โอ้โหแม่งอย่างเกรียนถ้าไม่ให้พี่เดานะอีกประมาณแปดนาทีมันจะไปขโมยอีก
นี่ ห้องของใคร
เอ้าของใครล่ะมึงอยู่กับใครนี่
อ๋อ
มันน่าจะขโมยข้ามเซิร์ฟได้เปล่าโอ้โหมันเลย
เฮ้ยห้าบาท
สัตว์เลี้ยงตัวต่อไปนะครับทุกคนผมเดาให้เลยมังกร
ผึ้ง หิ่งห้อย
เหรอ
ไม่ผึ้งก็หิ่งห้อยมา
มัน spoil แล้วเหรอในอนาคตอาจจะมีมังกรมาทุกคนแบบตัวละเก้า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  Robux ผมมีต้นมะม่วงอันนี้ด้วยนะ ผมผม เอ เอฟ เค ซื้อเอาเมื่อคืนเนี่ยต้นมะม่วงสีม่วงๆเนี่ย
ต้น mango นี่เหรอ
ใช่แล้ว รดน้ำไปเลย
อยู่ไหนวะ
เอ้ยเอ้ยมึงจะมาอะไรมึงจะขโมยเหรอ
นี่ไงได้แล้ว
นี่ไงเอ้ยต้นอะไรวะเนี่ย นี่นี่เราก็ชักชักใส่ต้นเลยนะครับน้ำก็จะพุ่ง จึ๊ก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 
นี่พี่
วันพระวันเจ้าไม่เว้นกันเลย
เออว่ะมันน่าจะให้แบบ และคุณมาขโมยของในมือได้เนาะแบบว่าแม่งถือว่าไม่ขายสักทีอะขโมยแม่งคามือ
อย่าเลย
และคุณขึ้นชื่อเรื่องขโมยอยู่แล้ว
คามือไม่ขโมยหรอกอันตราย
ใครอยากให้และคุณห้าตัวนี้ไปถล่มเซิร์ฟอื่นคอมเมนต์กันมานะครับหรืออยากให้มีเยอะกว่าห้าตัวก็คอมเมนต์กันมาด้วยเดี๋ยวผมจัดให้ตามคำขอ
ผมอยากได้ยี่สิบตัวครับ
โอ้โหเฮีย ยี่สิบตัวนี่ก็คือมึงต้องมึงกับกูอะไรโนสองรหัสเลย
หลายรหัสเลยแหละพี่ สามรหัสพี่เอ็มน่ะ
ไหนมันจะมีมันจะมีไปขโมยอีกหรือเปล่าวะ ไอตัวนี้อาจจะไปแล้วทุกคนมันยืนอ๋อมันมันยืนดูเฉยๆว่าสวนตรงข้ามมีใครเฝ้าหรือเปล่าเฮ้ยทำไมมันชอบเดินมาแถวๆนี้วะแบบเดินมาดูแล้วก็เดินกลับ
บ้านเรา
เดินมาดูลาดเรา
ใช่
พี่ให้อีกสองนาทีโนมึงจะโดนขโมยอีกแน่นอน
ไม่
แล้วสมมติว่ากำลังขโมยนี่คือเราออกเซิร์ฟหนีก็คือเรียบร้อยก็คือรอด
ใช่
ตรงนี้อาจจะเป็นวิธีแก้นะครับทุกคน
ผม หรือผมจะออกเซิร์ฟหนีดีวะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเกินเกินได้นี่มาว่ะ
ได้อะไร
วาวน้ำวาวน้ำ แมลงปอกับแรคคูนอันไหนดีกว่ากันนิโน
ไม่รู้มันแล้วแต่คน
เอาแล้วแต่คนชอบเหรอ
แต่ถ้าสลับสายแบบอยากได้เงินเยอะก็อาจทั้งสองก็ได้นะพี่แบบ คนละครึ่งอ่ะมีสมมติแบบมีตัวละสะสะมีสามตัวเราก็ทำ quest มันก็จะอันนี้ได้
โอ้ยหนาว
หนาวหนาวสุ่มผ้าดิ
เดี๋ยวตกแต่งสวนดีกว่ารอแรคคูนไปขโมย อันนี้คืออะไรวะเนี่ย
ผมก็กำลังตกแต่งสวนเหมือนกันระแวงว่ะ
ระแวงอะไรอินโด
ระแวงมันมาขโมยเนี่ย
เดี๋ยวพี่บอกมันให้และคุณอย่าไปขโมยของคนอื่นนะน้องนิสัยไม่ดี
ใช่
แกไม่รอดแน่
เฮ้ย
ไปอีกแล้วเหรอ
เฮ้ย โอ้โอ้โหแม่งขโมยอีกแล้ว
ไหนวะไหนวะ <laughs> ขโมยกล้วยมาอีกแล้วอินโด
ขโมยกล้วย ขโมยกล้วย มา
มันมาอีกแล้ว
เอ้ย
มันมารัวๆเลย
โอ้โอ้โอ้
<laughs>
โอ้โอ้
อินโดโดนเกรียน อินโดบอกกูโดนขโมยอย่างเดียวเลย
โอ้ขโมย เฮ้ยแม่งขโมยอะไรวะ
ขโมยอะไรมาเนี่ย
ขโมยพริก
ขโมยพริก
หรือเปล่า เฮ้ยกูโดนเกลียนกูโดนเกลียน
<laughs>
เฮ้ยกูโดนเกลียนกูโดนเกลียน
กูโดนเกลียนตอกและคูณแม่ง
เอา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  เฮ้ยผสมพันธุ์และคุณกู ที่ว่าเดี๋ยวก็มีอีกเดี๋ยวก็มาอีก อีโดถ้าทำกรงแบบพี่แล้วคุณอาจจะเข้าไม่ได้ก็ได้นะน้องแบบทำประตูกันไว้อะ
ใช่ นะ
แบบเนี้ย
โอ้โหย หายใจมันทะลุเลยนะพี่
เอาเหรอมันเดินทะลุเลยเหรอ
พี่ก็เห็นไม่ใช่หรอมันเดินทะลุ
เราตกใจนึกว่าจะมาอีกอินโดพี่
ตั้งแต่ง
ขอโทษขอโทษนะโอ้ เฮ้ย
เออ
เฮ้ยทำไมแอปเปิลลูกต้นนี้มันใหญ่จังอินโดมาดูดิ
ไหนวะ เฮ้ย เฮ้ย
ถ้าอยากได้ลูกใหญ่ๆเราต้องทำยังไงต้องใส่สัตว์เลี้ยงเหรอผมอยากมีแรคคูนสักร้อยตัวว่ะตอนไปขโมยแม่งน่าจะมันน่าดู
Oh my god! Wow!
อ๋ออันนี้คืออะไรวะสามร้อยเจ็ดสิบห้า Robux นี่คืออะไรคุณต้องการ ให้พืชเติบโตทั้งหมดก็คือมันจะโตทั้งสวนเลยเหรอ
ก็นั่นไงพี่ที่พี่ซื้ออะล่ะพี่แล้วคนดูด่าพี่อะ
เออแม่งแล้วกูซื้ออย่างบ่อย คนดูด่าเพื่ออะไรวะฮะพวกมึงเหงากันเหรอ
ใช่ครับผมเหงา
เออเออเอาเอาบักบักเอาอีโดนไปขโมยแล้วนี่
ไหน
เนี่ยเอาอะไรไหมพี่ไม่รู้นี่
เฮ้ย กล้วย
อะไรแอปเปิ้ล
แอปเปิลเหรอ
<laughs> ใช่
โอ้โหแอปเปิลราคาถูก
โอ้โหเออว่ะไม่ไม่ขโมยผลแรๆมาวะและคุณไม่รู้งานเลย
ผมกำลังลบต้นพวกอันนี้อยู่ ที่แบบไม่จำเป็นอ่ะ
แม่งใครมีและคุณนี่ตัวอันตรายจัดจัดขโมยเอาขโมยเอาอ่ะเอาตรงๆผมว่ามันควรสักแบบทุกหนึ่งนาทีไปขโมยอะไรเงี้ยโอ้โห
โอ้ย
แม่งรวยเอาเป็นว่าใครชอบคลิปนี้นะครับอยากให้ผมเอาแรคคูนกี่ตัวมาถล่มเซิร์ฟคอมเมนต์ไว้เจอกันใหม่อีกทีคลิปหน้าบ๊ายบาย